วันนี้เราอยู่กับคนที่เป็นมือปั้นเลยนะฮะ ปั้นสินค้านวัตกรรมเลยคุณผู้ชม ผมบอกแบบนี้ว่าเวลาเราพูดถึงทั้ง iPhone ใช่ไหมโอ้โห สินค้ามันล้ำมากนี่ที่เขาต่อแถวกันวันนี้แหละ แต่คำถามคือว่าสินค้ามันล้ำอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าความสำเร็จของสินค้านวัตกรรมนั้น ต้องมีความสำเร็จจากบนโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันครับ คนนี้แหละครับคือคนปลุกปั้นให้สินค้านวัตกรรม ใช้การตลาดดิจิทัล และสามารถเติบโตได้บนโลกออนไลน์นะครับท่านคนนี้ครับต้องใช้ว่าท่านเลยนะฮะได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับให้ดูแลโครงการ InnoMall ครับนั่นก็คือคุณวรวุฒิสายบัวครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
นี่
่ะ
แนะนำอีกหนึ่งครั้งนะฮะคุณวรวุฒินะฮะหรือว่าคุณแบงค์นะครับเป็นกรรมการสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยหรือว่าอีคอมเมิร์ซนี่นะฮะแล้วก็ประธานกรรมการบริหารบริษัทแบรนดิสต้าจำกัดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยตัวจริงเสียงจริงนั่งเงียบๆคนนี้ความรู้เพียบนะฮะเขาบอกเป็นมือปั้นมาเนี่ย ทำงานอีคอมเมิร์ซมากว่า 14 ปีแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โห
ใช่ครับ
แสดงว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเรียกอะไรคะสมมติว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมแต่ทีนี้เนี่ยเวลานวัตกรรมจะออกสู่ตลาดค่ะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตลาดเทรนด์ของผู้คนอะไรอย่างงี้มาตลอดระยะเวลา14ปีปีนี้น่ากลัวไหมคะเทรนด์การเปลี่ยนแปลง
คือต้องบอกว่าปีอื่นๆเขาเรียกเผาหลอกแต่ปีนี้เรียกว่าเผาจริง
เหรอคะ
แล้วปีหน้านี้น่าจะไหม้กันวอดเลยนะ
โอ้โหโอ้เดี๋ยวนะ
<laughs> เดี๋ยวทำไมเราเปิดมาอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ร้อนแรงมาก
นะเพราะว่าจริงๆผมกำลังจะบอกว่าคุณวรวุฒิเนี่ยคือไม่ว่าจะเผาจริงเผาหลอกนะแต่คนนี้ฮะได้รับการรับรองจากหลายๆสายนะ
ครับ
ค่ะ
Line Certified Coach ก็มี Meta Business Partner ก็มีนะครับ Shopee Certified Enabler ก็มี TikTok Shop Partner ก็ด้วยครบทุกแพลตฟอร์ม
อืม ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยถ้ามีแพลตฟอร์มในอนาคตหรือโลกหน้าคือคนนี้ก็ต้องได้แล้วแหละฮะ
อืม <chuckles>
อันนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงนะ <laughs> ครับ
อ๋อ ค่ะเห็นเขาบอกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีอย่างบางคนเนี่ยมีนวัตกรรมหรือว่ามีบางสิ่งที่อยู่ในมือเงี้ยค่ะทีนี้การที่เราจะทำแบบการตลาดหรือว่าให้อยู่ในโลกออนไลน์ได้มันต้องมีทักษะที่ประกอบอะค่ะ
คือผมมองว่าทักษะสำหรับผู้ประกอบการนวัตกรรมครับมันไม่ใช่แค่การทำสินค้าที่ดีและแตกต่างแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าตัวผู้ประกอบการเองต้องเข้าใจว่าโลกณปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็โดยเฉพาะในยุคของ
อืม ค่ะ
AI เนี่ยผู้ประกอบการต้องมีทักษะรอบด้านแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านำทักษะเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์การปรับตัวให้เข้าสู่ตลาดดิจิทัลเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ากลไกตลาดไม่ว่าจะเป็นการค้าขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
มีการปรับตัวอยู่ตลอด ใช้คำว่าขึ้นค่าธรรมเนียมทุกเดือนปรับกลยุทธ์ทุกเดือนปรับวิธีการทำการตลาดทุกเดือนต้องใช้คำว่าเราแค่ทำของเก่งอย่างเดียวไม่พอแต่เราต้องเร็วในการปรับตัวในการนำ
อืม อืม ค่ะ
AI มาใช้ในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อเอาให้แบรนด์เนี่ยรอดให้ได้
ค่ะและทักษะที่เราไม่ควรพลาดที่เราต้องแบบมีไว้กับตัวหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีแต่ต้องไปแสวงหาเพิ่มมันคืออะไรบ้างอะคะ
อันดับแรกเลยเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยต้องมีทักษะในเรื่องของการบริหารธุรกิจขั้นพื้นฐานเลยครับ
โอ
อืม
เราคิดว่าเฮ้ยจะทำของเก่งอย่างเดียวไม่พอนะ
เค
ค่ะ
ความเข้าใจเรื่องการเงินความเข้าใจเรื่องการขยับขยายการทำการตลาดของแพลตฟอร์มเนี่ยต้องทันตลอดเพราะแพลตฟอร์มปรับทุกวัน
อืม
การตลาดเนี่ยเป็นการแข่งขันแบบเรียลไทม์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำของดีอย่างเดียวไม่พอแต่ว่าเครื่องมือการตลาดเนี่ยจะต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาซึ่งผู้ประกอบการบางคนเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าบางทีแล้วฉันจะไปอัปเดตยังไง
อื
ฉันจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้อะไรถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานี้ครับ
อืม โอ้โหแต่ถือว่าผมกำลังจะบอกนะฮะว่าจริงๆเนี่ยเวลาผู้ประกอบการเนี่ยจริงๆเนี่ยโครงการเนี่ยคือโครงการ InnoMall ผมบอกก่อนว่าถ้าโครงการที่แบบอบรมอื่นๆเขาจะแค่สอนเสร็จปั๊บจบแต่ InnoMall คือแตกต่างคือไม่ใช่แค่ว่ามาและสอนนะคุณมาสอนปั๊บคุณแบงค์ขอโทษนะฮะเหมือนคุณแบงค์เนี่ยจับมือผมแบบนี้และสอนทำเลย
อืม อ
จับแล้วนวดด้วยนะ
ไม่ใช่
า
อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> ผมเลยอยากรู้ว่าใน6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากสอนและจับให้ทำเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างกับสำหรับผู้ประกอบการในโครงการนี้ครับ
ครับคือเราเห็นปัญหาของการพัฒนาผู้ประกอบการในปัจจุบันนะครับว่าการเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะไปทำต่อได้ค่อนข้างยากเนี่ย
อืม
สิ่งที่เราดีไซน์ในกิจกรรมของ InnoMall คือ 1 เรามีการเรียนรู้และจับมือทำอย่างต่อเนื่องหมายความว่าพอเขามาเรียนเสร็จเนี่ยเราก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูมีช่องทางเนี่ยคอยให้คำแนะนำคอยประกบผู้ประกอบการเนี่ย89
ค่ะ
รายในปีนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำอีกอย่างหนึ่งคือเราทำให้ดูเลยครับว่าการขายของให้ได้ต้องทำอย่างไรนะต้องทำ1 2 3 4 5แล้วสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้และนำไปประยุกต์ใช้เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะเราดีไซน์เป็น15 คลาสต่อเนื่องเนี่ยตลอด 2-3 เดือนเพื่อให้เขาได้ลงมือทำจริงแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของจริงๆแล้วก็มีการติดตามยอดขายด้วยว่าหลังจากเขาเรียนไปแล้วลงมือทำแล้วยอดขายเติบโตขึ้นหรือเปล่า
โอ้โหถ้างั้นต้องบอกเลยว่าเอางี้ต้องบอกเลยว่าเคสปังๆความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยมีเคสไหนบ้างเล่าให้
อืม
คือต้องบอกว่า80
ผมฟังหน่อย
รายเนี่ยใช้คำว่ามียอดขายทุกรายมากน้อยแตกต่างกันไปแต่ก็มีหลายๆเคสครับที่เติบโตครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยก็มีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทรายแมวจากกราฟีนนะครับก็เป็นทรายแมวที่ต้องใช้ว่าเป็นจากกราฟีนเจ้าแรกของโลกเลย
อืม
อื
นะฮะเขาเดิมเนี่ยไม่ได้ขายออนไลน์มาก่อนเขาก็มียอดออฟไลน์ที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มียอดจากออนไลน์เลยนะพอลุกขึ้นมาทำออนไลน์จากโครงการที่เราได้สอนจับเขาไลฟ์จับเขาทำแล้วก็ตามการบ้านด้วยว่าทำหรือเปล่า
ม อืม
ผลตอบรับเป็นยังไงเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือมียอดขายออนไลน์เติบโต 37%
โห
นะ ระยะเวลาประมาณแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนเองฮะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ประกอบการบางคนที่ไม่เคยไลฟ์ในโครงการมาก่อนอย่างมีเจ้าหนึ่งชื่อว่าน้ำปลาร้าแม่ละมุนเนี่ยเดิมมันไม่เคยไลฟ์เลยแต่ว่าเขาได้ยอดขายจากออนไลน์3 ตัน
ฮะ
3 ตันนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือโครงการมีกิจกรรมที่ชื่อว่า Live Marathon Challenge ครับให้เขาไลฟ์อย่างต่อเนื่องเดือนหนึ่ง
อืม
เขาไม่เคยไลฟ์มาก่อนเขาก็บอกเอ๊ะแล้วฉันจะขายได้เหรอออนไลน์เขาก็ลองไลฟ์ตื่นมาไลฟ์เนี่ยตี
ค่ะ
4ครับ
โอ้โฮ
ไลฟ์วันหนึ่ง8 ถึง 12 ชั่วโมง
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือไลฟ์ไปไลฟ์มาอาจจะขายผ่าน TikTok Shopee Lazada ได้เขามีออเดอร์ใหญ่เข้ามาครับ3 ตันนะครับจากช่องทางออนไลน์เขารู้สึกว่า
อืม
อืม
เขาขอบคุณโครงการที่บังคับให้เขาทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะแล้วในอนาคตเราจะมีแบบโครงการดีๆแบบนี้ให้แบบเรา
นี่
อย่างคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของนวัตกรรมได้ร่วมอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
คือเราดำเนินการโครงการนี้เป็นปีที่ 4 ครับ แล้วก็ปรับปรุงจนเราเจอสูตรที่สามารถพาผู้ประกอบการเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแรงได้
ค่ะ
แล้วก็วัดผลได้จริงนะครับสำหรับใครเนี่ยที่สนใจโครงการนี้เนี่ยก็อยากให้ติดตามครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ ก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเองเนี่ยเราสนับสนุนผู้ประกอบการนวัตกรรม ให้เติบโตและเข้มแข็งบนโลกออนไลน์อยู่แล้วครับก็สามารถติดตามจากช่องทางของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
ค่ะ
จากช่องทางโซเชียลมีเดียได้ครับ
นี่นะครับยังไงก็ตามเนี่ยจริงๆ
อืม
เรามีช่องทางโซเชียลมีเดียนะฮะเดี๋ยวทางรายการของเรา The People Show เนี่ยจะขึ้นให้นี่นะฮะ Facebook Innomall Thailand นะครับแล้วก็ TikTok Innomall Thailand สิ่งที่เรากำลังจะบอกคือว่าคนที่มีฝันอยากจะปั้นแบรนด์ให้เกิดขึ้นจริงได้เนี่ยก็ต้องติดตามโครงการนี้นะครับอยากให้คุณแบงค์ฝากอีกทีนึงครับว่าความสำคัญของ Innomall หลังจากนี้ถ้ามีสินค้านวัตกรรมแล้วการตลาดต้องปังทำไมมันถึงโครงการนี้ถึงสำคัญมากๆฮะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการท้าทายครับอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยที่มีโอกาสที่อยากจะเรียนรู้นะฮะและมีไอเดีย หรืออยากจะรับการสนับสนุน อยากจะพัฒนาสินค้านวัตกรรมเนี่ยสามารถติดต่อจากทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้ครับ เรามีโครงการที่ช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เติบโตหลากหลายมากครับไม่ได้มีแค่อินโนมอแต่เพียงโครงการเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วก็ฝากอินโนมอด้วยนะครับ
จริงๆ ผมบอกแบบนี้ว่าคนไทยนะวันนี้ถ้าสู้กับสินค้าจีนอะเราเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องทำสินค้าที่มีราคาต่อหน่วยสูงขึ้น
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยโครงการนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณแบงค์มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี